โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องทุกคนชาว Free Fire นะวันนี้ก็อยู่กับพี่ Dozzy นะก็บอกเลยว่าวันนี้ก็วันที่ 28 แล้วนะก็สิทธิ์ขั้นสูงยังไม่มาเลย เพราะว่ามันจะมาวันที่1อ่ะแต่ว่าสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้ามันมาแล้วนี่ไงครับน้องๆเฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะแล้ว pre-order นี่ได้อะไรเนี่ยปืนฮิล ไรบริมนะผมไรบริมนะโอเคมาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เพชรไม่มีครับผมเสกให้ก่อน โอมบิ้งมันก็เกิดเพชรมาแล้วครับผมเหมือนเสกได้โอเคมาตอนนี้เราได้เพชรมา 1,000 เพชรแล้วครับผม เข้ามาได้ยังไงไม่รู้เฮ้ยสงสัยโอ้ยบรรพบุรุษส่งมาให้เราครับผมมาครับมาเราปลดล็อกเลย pre-order สิทธิ์ขั้นสูง 1,000 เพชร โอ้ my god โอ้ my god โคตรสวยเลยปืนฮิวอุ้ยสวยเกินถ่ายรูปหน่อยจริง นะก็ อย่างที่เห็นแล้วครับผมได้มาแล้วผมใช้เลยมาเดี๋ยววันนี้เราจะเอาปืน Right Dream เนี่ยไปลองยิงดูนะครับผมว่าจะแบบ มันบวกอะไรดีกว่าเงี้ยมันบวกอะไรดีกว่า มันมีอยู่ตรงไหนมันจะอยู่ตรงไหนอะนี่ครับผมมันอยู่ในปืนพื้นฝรั่งปืนก็ไม่ได้บวกหำอะไรเลยครับผมนะก็ถือไม่ได้ด้วยครับผมถือล็อบบี้ไม่ได้ด้วยดูดิเห็นไหมไม่ถือไม่ได้เห็นไหม ก็ ถ้าเป็นน่าจะเป็นปืนพกนะครับผมเห็นไหมผมว่าเป็นปืนพกถือไม่ได้นะผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปลอง ใช้ยิงกันดูซิว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันเชียวนะโอเคครับผมไปดูกันเลย โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องทุกคนชาว Free Fire นะวันนี้พี่โดก็จะมาทดสอบนี่ครับผมปืนฮิวเห็นไหมสีสวยไหมน้องๆครับผม รู้ไหมว่าหาจากไหนปืนฮิววันนี้ปืนฮิววันนี้หาจาก skin ปืนนะหาจากการเติม pre-order สิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้านะครับผมนะก็เหมือนเดิมครับ 1,000 เพชรมาเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบปืนฮิวกันที่ว่า ฤทธิ์การทำลายล้างของปืนฮิวเนี่ยจะสูงแค่ไหนมาที่รัก เดี๋ยวก็จะมาหนึ่งๆกับแฟนของผมนั่นเองครับผมก็คือน้องจิมิมาน้องจิมิมาแล้ว นี่เธอพร้อมยังจะปืนอะไรของเธออะเธอโหดเกิน
ใช่
โหดเกินโหดเกินโหดเกิน
ลูกซอง
โหดเวอร์โหดเวอร์เธอเล่นลูกซองเลยเหรอ จิมิออกมานี่เร็วจิมิออกมานี่เร็วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเธออัดมองอัดหน้าเขาว่าเธออุ้ยเห็นไหมน้องน้องเห็นไหมโอกาสการดีดหัวของปืนนี้นะเห็นไหมเข้าหัวเลยยังไงจิมิเจ็บเปล่า ไงปืนเนี้ยโอ้โหเลยว่าก็ถามว่าปืนฮิวบวกอะไรไม่บวกอะไรครับ damage ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะแค่สวยสวย สีแดงแดงนะ เห็นไหมสีแดงแดงถามว่ายิงก็เท่าเดิมฮะ มาดิเธอมา อันนี้ออกมานี่เธอให้เขายิงซะดีๆเฮ้ยเธอใจเย็นๆเธอใจเย็นเธอใจเย็นโอ้เธอจะฆ่าเขาอย่างเดียวเลยก็เกินไปนะเธอนะ เอาดิ แฟนผมก็จะฆ่าผมอย่างเดียวเลยทุกคนฮะ ใจร้ายทุกคน
เอาแบบยิงหัวปะ
เฮ้ยเธอยิงหัวป้าอะไรอะเธอยิงตัวเต็มๆเลยเนี่ยลองยิงหัว
ไม่เขาถามว่าเอาแบบยิงหัวไหม
เอายิงหัวที่เธอยิงอะ เธอยิงตัวเขาก็ยิงตัว
แต่เขายิงหัวไม่
ก็ฝึกดีฝึกนี่ให้มาฝึกเนี่ยให้มาฝึกเนี่ย เออให้มาฝึกเนี่ย เออให้มาฝึกกันเนี่ยเห็นไหมฝึก เนี่ยเธอไงหัวไหมอะหัวไหมอะเจ็บไหมอะ
เดี๋ยวพันยาก่อน
เราต้องพันยาด้วยเหรอเอาอีกหัวนึงไงว่าอีกหัวนึงเลยปา
อย่าพึ่งนะ
ไม่ทำเธอหรอก มา
อย่าพันยาอยู่
เขาฮิวให้เขาฮิวให้ปืนนี่เป็นฮิวเธอ อะไรไม่ใช่อ่ะปืนฮิวโอ้ยเธอปืนฮิวไงเธอปืนฮิว
ไม่ต้องการให้เธอยิ้มให้ขนาดนั้น
อ้าวเขาอยากฮิวให้เธอไงได้ดี นี่มานี่มาเร็วไม่เขาฮิวได้ทีเร็ว
ถ้าตายอย่าร้องแล้วกัน
ตายอย่าร้องเลยเหรอ เออโหดอุ้ยเธออุ้ยเธอเขาตายเธอเขาตายเธอเขาตาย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 แล้วเธอ ก็โหดเกิน เธอเอาจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงละ
ใช่เหรอเธอมียากี่กล่องเนี่ย
หนึ่งกล่อง
เดี๋ยวเธอ <laughs> ตัวเธอมันนิ่มซะเหลือเกิน มาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิ เออหนีอ่ะโหดูดิกลัวเหรอ หนีกลัวดูดิ กลัวผมนะทุกคน อุ้ยอีกแล้วหัวอีกแล้วครับหัวอีกแล้ว
ตายแล้ว
เอาดิเอาเปล่าต่อเปล่าต่อได้เปล่ามาดิมา
ค่ะ
อะไรอ่ะพันยาเขายิงหัวเธอเหรอ อุ้ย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 เธอเขาตาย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  เธอจะฆ่าเขาอย่างเดียวเลยโหเธอก็เกินไป โอ้เธอเขาพันยาก่อนดิ เธอที่
เขาไม่มียาแล้วอะ
เธอก็ไปเก็บยามาที่โมแมปก็ตั้งกว้างโถเธอ
ไม่เอาจะฆ่าเธอก่อน
โอ้โหเธอ เออเธอก็โหดร้ายเกินไปนะบางทีอ่ะ นะที่เธอต้องนึกถึงความดีของเขาสิที่เขาทำมาทั้งหมดอ่ะเธอความดีของเขามันก็น่าจะมีบ้างนะฮะ เออ เออความดีของเขาเธอ เออความดีของเขาเธอสิ จึ๊บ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  อีกบ้าอีกสักดอกเปล่าอีกสักดอกปะล่ะอีกสักดอกปะล่ะ
เธอเขาจะตายแล้ว ไม่เขาไม่มียาขอยาหน่อย
นั่นไงเห็ดไงเห็ดไงเธอไปเก็บเห็ดดิข้างหน้ามีเห็ดอ่ะ
ขอยา
เธอไปเก็บเห็ดสิอย่าเห็ดข้างหลังเธออ่ะ
ไม่เอาจะเอายา
เนี่ยเห็ดก็มีเนี่ยมาเก็บเห็ดเอาเนี่ยอ่ะเก็บเห็ดเก็บยาไปอ่ะเธอเอายาไปเร็ว เธอก็หลอกเขายิงเขาตายชัวร์เลยเนี่ยเธอมาเหลี่ยม ว่า
ไม่เคยอย่างเธอหรอก
ป้า เธอเหลี่ยมเธอเหลี่ยมไปหายานปะ
ไม่ต้องหาพร้อมแล้ว
เธอจะเธอมาพร้อมในตอนนี้เนี่ยฮะ ก็เกินไป พร้อมแล้วจริงเหรอ
เอาเลยปะล่ะ
ไหนเธออยู่ไหนอ่ะ มาดิ
ไป
ดิ มาดิเธอมาดิ
เดี๋ยวเข้าวงก่อนอย่าเพิ่งยิง
เอ๊ะ
อย่าเพิ่งยิง
เอ๊ะ เอ๊ะ มาเลยมาเลย
บอกว่าอย่าเพิ่งยิง
มาเลย มาเลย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 
บอกว่าอย่าเพิ่งยิง
มาเลยมาเลย
ได้ ได้ ได้อยู่ไหนได้ บอกว่าอย่าเพิ่งยิง อยู่ไหนเดือดเตอะเหรอ
ก็มาดิครับ ปืนมันยิงไม่ไกลก็พยายามยิง
เหลี่ยมเหรอ บอกว่าอย่าเพิ่งยิง
ทำไมเธอวิ่งเร็วกว่าเขาอ่ะ
ไหนวะ
เห็ดก่อนไหมเธอ
ไปหายาดีกว่า
เธอกินเห็ดก่อนไหม
อนุวัตการยิง
หายาก่อนไหมเธอ
ตั้งไอวอลข้างบนวะ
เขาให้เขาใช้นี่เปล่าให้เขาใช้ให้ระเบิดเปล่า
ให้ตายเถอะ ใครมียามายืมหน่อย
พร้อมยังให้เขายิงกันยัง
ยังเขาหายาแป๊บ
ใช่เหรอเธอ ยอมเขาแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาเร็วเขาวงเร็ว
ใครเนี่ย
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอา
มาแล้ว ไปโดนเขายิงเร็ว มายางเร็วดิเร็ว รออยู่
กำลังไป
เขาวงมาเล่นในวงมาเธอมาเล่นในวงมา
ไม่เล่นตรงนี้แหละ
วงจะบีบแล้วเธอ40 วิไม่ทันหรอก บอกเลยว่าสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ก็ถือว่าสวยมากครับผมชอบชุดผู้หญิงฮะ สีแดงเหมือนตอนหุ่นยืนนั่นแหละครับผม ไปเราเล่นกันในวงเลยกันนะ เขาหาเรา แหมเขาจ้างมาแล้วเขาไม่ได้จ้างครับผมเติมเล่นเองครับผม เติมซื้อเองใส่เองมาเธอมาถนนมาเธอ พร้อมยัง นะ
อย่าเพิ่ง เธออย่าเหลี่ยมเธออีกแล้ว
เจ็บเธออะไรอ่ะเขายิงเข้า18เองมันเหยียบตรงไหนอ่ะ อุ้ยเธออุ้ยโอ้เส้นยาแดงผ่า8ผ่า9เลยเมื่อกี้ เออ โหดร้ายเกิน ยิงยากครับคนนี้ ยิงยากยากกว่าที่ผมคิดนะเนี่ยอุ้ยยิงขาเฉยเลย อุ้ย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 แฟนผมเขาจะเอาผมอะทุกคน ผมเขาจะเอาผมไม่ได้นะทุกคนต้องการผมอะต้องการตัวผมต้องการตัวผม ผมก็ต้องการตัวผมทุกคน ผมต้องการตัวผมอุ้ยอุ้ยตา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 ย ว้ายเธออย่าทำเขาดิเธอ เขาเองเธอนี่เขาเองนะ เขาเองเธอเขาเองเขาไม่มียาเธอเธอนี่เขาเองสามีไงสามี
เขาก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ยเขาเหลือนิดเดียว
โอเคสามีเธอสามีสามีนี่สามีนะสามี จำสถานีได้ไหม
เขาเล่นอะไรระยะไกลอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะก็ปืนเขายิงยาเขามีปืนยิงไกลอ่ะพร้อมย่างอ่ะเธอ มาหาเธอได้อ่ะ เออ อุ้ยเธอเขาตายเธอแต่เขาตายขึ้นมาทำไงเธอไม่สงสารเขาเหรอ เธอมันเป็นคนมาเธอมันเป็นเลงเป้าคนอื่นไปเลย อุ้ยเธอ เขาตายเลย โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการทดสอบปืนฮิวครับผมกับหัวแฟนนะผมก็บอกเลยว่า ถามว่ามันบวกอะไรก็ไม่ได้บวกอะไรครับผมแค่เท่ๆเฉยๆนะแล้วก็บอกเลยว่าซีซั่น0ซีซั่นนี้ถือว่า สวยมากครับผมน้องจำรูปปั้นที่มันยืนกัน4ตัวได้ป่ะที่อยู่ในตอนก่อนรอเข้าห้องอะเห็นไหม โคตรเท่นะนี่ยังมี skin รถบิ๊กฟูดด้วยนะเนี่ยในขั้นนี้นะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะก็คงไม่มีแล้วผมก็ต้อง นะขอตัวลาจากน้องๆทุกคนไปก็อย่าลืมมาเล่นเกมกรรมนี้ครับผมนะก็บอกเลยว่านี่ก็มีกี่วัน1 2 3 4 5 6 7ก็7วันนะผมก็คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ภารกิจ7วัน7คืนนั่นเองครับผมนะคือ login นั่นเองคือสามารถหมุนได้1วัน1ครั้งครับผมก็ถ้าสูงสุดก็จะได้รับอันนี้ใช่ไหมรางวัลนี่แต่วันที่7คืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่านะ ไปหมุนเลย ถือว่าสวยมากๆในของสายฟรีเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ได้ไอเนี้ยเลยอ่ะอันเนี้ยอยากได้อันเนี้ยอันเนี้ย โอ้ก็ยังไม่ได้อยู่ดีก็ต้องรออีกแค่1 2 3 4 5วันก็ได้แล้วครับผมแล้วนี้28ใช่ไหม28 9 30 31 32 1 2 3 4 5ประมาณวันที่3นะครับน่าจะได้ครบนะฮะโอเคปะ นะก็ สำหรับใครที่อยากเข้าแคน LS ของพี่นะครับผมเนี่ยพี่เนี่ยเสียใจมากเลยครับผมทีมลูกศิษย์ดันแซงทีมบิงเกอร์เฉยเลยครับผมเสียใจมากเลยนะ อันนี้ก็มา reset แล้วนะ นะก็บอกเลยว่าเสียใจมากเลยอยู่ดีลูกศิษย์ก็มานำเฉยเลยฮะไม่รู้ใครโปรโมทเนี่ย นะก็อย่างที่เห็นแล้วผมนะสำหรับใครที่อยากเข้าแคน LS สาขาผู้ชายนะครับผมสาขาผู้ชายเนี่ยรับทั้งในคอมทั้งในโทรศัพท์นะก็ กติกาก็ไม่ยากผมขอแค่ยิงแบบเปิดหัวนะครับผมเปิดหัวแค่4หัวก็ได้เข้าแล้วเนี่ยง่ายๆเองนะก็จะมีพี่ test clan ต้นน้ำ test clan ได้แล้วก็พี่โอมนะครับผมนะก็ที่เคยบอกไปแล้วนี่ I am sorry นะครับผมในคนนี้นะคนนี้ก็เป็นคน test clan อีกคนนะก็มา test กับเขาได้นะโอเคไหมก็จะทิ้ง พวกลิงก์ที่อยู่ของเขาไว้ให้แล้วกันนะ Facebook อะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม ก็พี่จะทิ้งกลุ่มไว้ใช่ไหมก็อย่าลืมมาเข้ากลุ่มนะเผื่อมีประกาศข่าวสารเกี่ยวกับคนใน clan นะแล้วก็สาขา2เปิดแล้วนะครับเป็นสาขาผู้หญิงล้วนนะครับใครที่เป็นผู้หญิงก็สามารถ test clan กับแฟนพี่ได้นะพี่บุ๋มบิ่มนั่นเองนะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ